คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับหนูจ๋าพารวยนะคะ วันนี้หนูจ๋ามีทุนในบัญชีที่ เจ็ดร้อย บาทนะคะท่านผู้ชมและหนูจ๋าจะเล่นเกมอะไรดี คือเล่นมันทุกเกมแล้วใน พี จี เนี่ย เออ แต่ว่ามันจะมีแค่ไม่กี่เกมนะช่วงนี้ที่หนูจ๋าจะชอบเล่นไป ไป Piggy Gold กัน เกมนี้คือแตกดีลองอีกสักหน่อยสินะ มา เรา bet กันที่ เก้า บาทนะคะ ท่านผู้ชมมาดูกัน มา เริ่ม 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 เริ่มดีเลย มาก็แบบเริ่มได้เลย เออ มา มาลองดูกันนะคะว่า รอบนี้หนูจ๋าจะแตกไหม ตอนคลิปนี้ เกมนี้นะคะ ตอนนี้หนูเล่น หนูจ๋าเล่นอยู่ประมาณ ทุ่มสองทุ่ม จะสองทุ่มแล้วค่ะ อืม มา เนี่ย คือช่วงนี้นะจะมีกับเกมเดิมๆที่หนูจ๋าเล่นอยู่ไม่กี่เกม ก็จะมี Piggy Go แล้วก็มี Dragon Tiger นะ เออ แล้วก็ไออะไรเกมที่ชื่อมันอ่านยากๆที่หนูจ๋าอ่านไม่ออกอ่ะ เออ ที่แบบแตกไปแบบอย่างเยอะอ่ะ เออ นั่นแหละ จะเล่นวนอยู่กับสามเกมเนี้ย คือว่าแบบมัน มันแตกดีไงช่วงเนี้ย ก็เลยแบบว่า เออ เล่นมันอยู่นั่นแหละ อย่าเพิ่งเบื่อนะ คือ คือมาเล่นให้ดูไงว่า เอ้ย มันแตกดีนะ จะได้เล่นตาม <laughs> ใครที่เล่นตามแล้วแตกดีมาบอกหนูจ๋าหน่อยนะคะ ส่วนใครที่แบบว่าเล่นตามแล้วไม่แตกเลยอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือแบบ อยู่ที่ดวงแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม <laughs> ยังคงเบทอยู่ที่ เก้า บาทนะคะ ไปกับเจ้าหมู Piggy Go หนูจ๋า มาดูซิว่ารอบนี้เราจะแตกกันไหมนะคะ ไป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 มามาไม่มาเว้ย อีกนิดเดียวเอง เฮ้ย หวานเขี้ยว มา อ่ะ เพิ่มเบ็ดกันหน่อยเพื่อความตื่นเต้น ยายหนูจ๋า ยี่สิบบาทเลยจ้า ท่านผู้ชม หนูจ๋าเพิ่มเบ็ดแล้วนะ ตอนนี้เพิ่มเบ็ดอยู่ที่ ยี่สิบบาท มาวัดกันไปเลย ถ้าหมดตัวก็คือหมดตัวนะครับ คือถ้าแตกก็คือแตกไปเลยครับ <laughs> จริงๆมันมีอยู่แค่นี้ ได้กับเสีย ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหมด เอ้ย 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 มา ไป ดูซิว่าเราจะหมดตัวหรือว่าเราจะได้ กำไรไปช้อปปิ้งกันนะคะ เว้ย มา ไปไป กลับเข้ามาเท่าทุนแล้วมา ไป ไปต่อ อืม อืม ทำไมแห้งอย่างนั้นล่ะ ลงมาที่ห้าร้อยแล้วเนี่ย ยังไงเนี่ย เป็นเบ็ดกันดีไหม เฮ้ย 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 เลยไปได้ยังไงเนี่ย อืม ช่วงนี้โควิดระบาดก็ดูแลสุขภาพกันดีนะคะ ใส่แมสกันด้วยนะ จะไปไหนทำอะไร ทั้งโควิด ทั้งควันพิษ มีเต็มไปหมด อะไรก็ไม่รู้ประเทศไทย มานั่งปั่นสล็อตกันแก้เครียดดีกว่าค่ะ หรืออาจจะเครียดกว่าเดิมถ้าเสีย <laughs> มา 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 มาไหม ไม่มา เฮ้ย เอ้ย เอ้ย อีกนิดเดียวเองอ่ะ เธอฉันจะได้คูณยี่สิบเลยนะ โอ้ อืม สักหน่อยสิ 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 อุ้ย เนี่ย พลาดหลายทีแล้วจะคูณห้า เฮ้ย มา ไป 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 มา ไปครับ ไปครับ มา เย้ คูณแปด ไป มา ยังคงเบ็ดอยู่ที่ยี่สิบบาทนะครับท่านผู้ชม ไหนหนูจะขอจิบน้ำหน่อยนะคะ มา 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 อะไรมา คอแห้ง คอแห้ง เสียงหนูจ๋าอาจจะอุ้ยอี้นิดนึง เพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้หนูจ๋าเป็นไข้นะคะ อ่ะ มา ยายหนูจ๋ามันเป็นไข้ได้ตลอดเลย มา ว้าย <laughs> ตกใจ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคอยดูหลังจากวิงวินนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ไม่ทันได้ดู มา จะซัดไปที่เท่าไหร่ดู <laughs> Super mega win สองพัน บาท และสิ่งที่เกิดขึ้นคือ น่าจะเข้าคูณสิบ ชัวร์ใช่ เนี่ยนะ แน่นอนมันเข้าคูณสิบจริงๆค่ะท่านผู้ชม เนี่ย มันเป็นซะอย่างเงี้ยนะคะ คือเพราะฉะนั้นคือแบบว่า ยังไงถ้าเราไปต่อเราก็อาจจะเสียนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ไปต่อเราก็ อาจจะแบบว่า ไม่เสีย เพราะฉะนั้นคือ คลิปนี้วันนี้พอแค่นี้เลย สวัสดีค่ะ